สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของเต้นะคะ วันนี้เต้จะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยววันเกิดเต้ค่ะ ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะคะวันนี้มาในธีมชุดม้าลายนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาถ่ายรูปตอนกลางคืนนะคะ โดยการถ่ายรูปเอง แล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการถ่ายรูปของเต้กันค่ะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมแรกที่เต้จะมาถ่ายนะคะ ก่อนจะไปส่องสัตว์ ก็ใช้วิธีต้องใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเป็นไฟฉายนะคะ ตอนนี้เต้ connect กล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องมาเป็นนางแบบนะคะ ในการที่จะ pose ท่าถ่ายรูปด้านหน้านี้เนาะเราไปดูวิธีการถ่ายกันเนาะว่า pose ตรงนี้มุมนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เฮ้ยผึ้งเต็มเลยมีรังผึ้งตรงนี้รังผึ้ง เฮ้ย เฮ้ยมันตอมจริงนะเนี่ย เดี๋ยวมุมที่จะถ่ายรูปนะคะก็เป็นมุมตรงนี้ เท่านี้แต่ว่าผึ้งเนี่ยเยอะมาก ไปมุมอื่นกันต่อค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไปเช็คอินด้านในนะคะ เต้ได้ทำการจองกับทางสวนสัตว์มาไว้แล้วนะคะ ค่าบริการนะคะหนึ่งคนสองร้อยบาทค่ะ ได้เลือกเป็นเวลาสองทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเวลาที่เราจะมาส่องสัตว์เนี่ยเราต้องมาทำยังไงบ้าง ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินที่จะเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช้เวลา ในการเดินทางยังไงบ้าง
รอบ รอบรอบละ
หนึ่งชั่วโมงอ๋อ
หนึ่งชั่วโมงใช่ครับ
โอเค ก็คือจะมีรถพาเราไปเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวรถมาครับรอสักครู่
ได้ค่ะ โอเคนั้นเดี๋ยวไปถ่ายรูปแถวนี้ก่อนขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปหามุมถ่ายรูประหว่างรอที่ไปส่องน้องๆกันนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีจุดให้เรามาถ่ายรูป แต่มันเป็นไฟค่อนข้างมืดนิดนึงแต่ก็ต้องเอาโทรศัพท์มาเป็นไฟฉายด้วย แล้วก็ใช้กล้องนะคะ แล้วก็ขาตั้งกล้องในการถ่ายกลางคืน ที่จริงการถ่ายคืนค่อนข้างยากสำหรับเต้นะ มาลองดูแล้วกันนะว่ามันถ่ายได้ไหม โอ้ยน่ารักมากเลยทุกคน เป็นครั้งแรกนะที่จะได้มาถ่ายแบบกับสวนสัตว์ตอนกลางคืนนะคะ ที่สวนสัตว์นครราชสีมานี่คือแบบปังมาก ดูสิแต่ละที่แบบอลังการมาก มุมแรกนะคะ ก็จะเป็นมุมตรงนี้เลยค่ะ ที่เต้หอบมานี่คือเค้กวันเกิดตัวเองนะ เดี๋ยววันนี้เต้ก็จะมา happy birthday ตัวเองที่นี่นะคะ ตาเขียวไปหมด ระหว่างที่รอที่จะไปขึ้นรถเต้จะมาถ่ายเล่นมุมนี้ด้วย ตอนที่นั่งอยู่ตรงนี้คือจะได้ยินเสียงสัตว์ร้องแบบดังมาก <laughs> จุดเค้กวันเกิดตัวเองก่อนมาค่ะ มาเป่าเค้กวันเกิดกันกับเต้นะคะ Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me ขอให้อะไรที่คิดเอาไว้สมหวัง แล้วก็ขอให้ทุกเพจทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆด้วยนะคะ Happy birthday to me เฮ้ นี่เดี๋ยวเราจะมานั่งรถไฟอันนี้กัน อุ้ยน่ารักมีจูง เลือกนั่งเป็นท้ายขบวนนะคะ เพราะว่าเผื่อเสียงเราดัง
ค่ะเดี๋ยวก่อนออกตัวรถนะคะขอชี้แจงระเบียบ
ก็นี่ก็จะมีขบวน รถออกแล้วรถออกแล้ว
อ่านี่เป็นเต่ายักษ์อันดาบ้านะคะ มีความใหญ่เป็นอันดับสองของโลกเลย
เห็นไหม เต่าใหญ่มาก สีเดียวกับฟางเลยค่ะ เห็นไหม นี่จุดต่อไปนะคะ จะเป็นไปดูงูค่ะ
ตะโขงนะครับ ปากถึงเรียวเล็กครับ
นี่เหมือนจระเข้เลย
แล้วมันกินปลาขนาดเห็นยังเอ่ยแต่อยู่ใกล้ๆก็มีครับอีกตัวหนึง
สามารถยืนหลับขาเดียวได้นะคะ
เหมือนมาจูราสสิกพาร์คเลยอะทุกคน
อ่านี่เก้งนะคะ คิ้วโก่งนะคะ ดูคิ้วได้เลยนะคะ เหมือนเขียนคิ้วมาเลยนะคะ เจ้ายีราฟนะคะ ได้ฉายาว่าเป็นหอคอยแห่งทุ่งหญ้านะคะ คอยระวังภัย
พอมาดูตอนกลางคืนก็ได้อีก feel นึงเนาะ ตอนกลางวันอะเราจะได้แบบบรรยากาศแบบสว่างเนาะ แต่พอมากลางคืนอะโอ้โห Jurassic Park ชัดๆเลย ตรงเนี้ยอยากจะเซลฟี่หน่อยอะ การส่องไฟให้นิดนึง
ล่าเนี่ยแต่ว่าพวกสัตว์ที่เป็นสัตว์พวกถ้าเขียวๆน่ะน่ากลัวกว่านะ เพราะว่าเป็นแมว ใช่ไหม แมวก็เขียว
ได้แล้วขอบคุณมากค่ะพอดีเขาส่องไฟให้เต้
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้พาทัวร์สวนสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามไปดูคลิปอื่นๆของเต้นะคะ
เดี๋ยวลงทางด้านซ้ายเลยนะคะ
ไปแล้วค่ะ 君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐ。